สวัสดีครับ ช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้นะครับ เราอยู่กันที่สนามกอล์ฟบางกอกกอล์ฟคลับนะครับ เป็น Golfing Ground Performance Center สาขาสนามกอล์ฟบางกอกนะครับ
ครับ
วันนี้โปรอาร์มนะครับ วันนี้หยิบอะไรมาครับเนี่ยเป็นเป็นเหมือน pitching wedge นะครับ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราจะเอา sand wedge ครับท่านผู้ชม
โอเค
นะจริงๆวันนี้จะพูดเรื่องชิป
อ่า
นะจริงๆจะเป็นวันนี้อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยฝึกไว้ทั้งสองแบบ
โอเคครับ
เพื่อให้ทำให้ได้ระยะในการเล่นได้มากขึ้น
อ่า
นะครับ
โอเค
การชิปเนี่ยมันมีทั้งสองแบบที่ผมจะแนะนำก็คือในเรื่องของการหนึ่งเมื่อชิปไปแล้วนะครับ
ครับ
มีการโฮหน้าไม้แบบนี้นะฮะสังเกตการโฮหน้าไม้คือให้รู้สึกว่าหน้าไม้ชี้ไปที่เป้านะครับ
อ่าฮะ คล้ายๆ dead hand
อ่ากับอีกอย่างหนึ่งนะครับจะมีการชิปแล้วผมใช้การ release ข้อมือช่วย
อ่า โอเค
เพื่อให้ลูกวิ่ง
โอเค
เพราะฉะนั้นสองวิธีนะครับจะเรียกได้ว่า spin แน่นอน
อืม
ต่างกันแน่นอน
ครับ
รวมถึงระยะด้วย
อ๋อ โอเค
แน่นอนว่าในการชิปที่เรามีการโฮข้อมือหรือเปิดหน้าไม้ไว้เนี่ยค้างไว้แน่นอน spin จะเยอะกว่า
ครับ
ถูกไหมฮะในการที่ release มือแน่นอนลูกจะวิ่งมากกว่ารวมทั้ง
อืม
flight ball ด้วยเพราะ
ครับ
flight ball ในการที่เรา release มือเนี่ยลูกจะมีการเรียกได้ว่าเหมือนกับว่าพุ่งๆกว่านะจะไม่ค่อยโด่ง
โอเค คือโปรอาร์มเราจะบอกว่าถ้าเรา
อืม
chip hold มือหรือ dead hand เนี่ยบอลจะ
ครับ
soft กว่าแต่ถ้าเรามี
ใช่ใช่
release เนี่ย มันจะเหมาะกับการ chip and run ลูกวิ่ง
อ๋อใช่เลย
มี spin น้อยมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งจริงตอนแรกจะใช้ sand wedge
โอเค
แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราตีไปแล้วมันจะระยะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ่าอยากให้เห็นภาพ
เราเลยเปลี่ยนเป็น pitching wedge แทนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแนะนำท่านผู้ชมนะครับทั้งสองแบบนี้เป็นวิธีที่ดีทั้งคู่
โอเค ครับ อือฮึ
นะครับในการชิปเนี่ยผมอยากให้รู้สึกว่าในการชิปจริงๆทั้งทั้งสองอย่างจริงถ้าจะมองแล้วเหมือนคล้ายๆกันเลยก็คือ
ครับ
back swing ชิปนี่คือโฮหน้าไม้สังเกตจะมีการหมุนตัว
อืม ครับ ครับ
และรักษาข้อมือไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ
ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ back swing หมุนเหมือนเดิมเลยแต่ว่าสังเกตข้อมือเรา release สังเกตว่ามือขวาเนี่ยทับมือซ้ายแล้วนะครับหน้าไม้จะแบบปิดเลย
ครับ อ่า อ่าโอเค นะครับ
นะครับทั้งสองแบบเนี่ยจะทำให้เรียกได้ว่าได้ระยะที่แตกต่างกันยังไงอยากให้ผู้ชมเนี่ยลองลองเอาทั้งสองแบบนี้
นึกออกครับ ก็แสดงว่า
ลองฝึกเพิ่มขึ้นบ้าง
ของโปรอาร์มเนี่ยก็คือเราจะเปลี่ยนระยะโดยการที่ไม่ใช่ได้ว่าไม่ใช่ว่าให้ให้ให้ไกลขึ้นก็คือให้ขึ้นให้มากขึ้นไม่ใช่ขึ้นเท่าเดิมแต่ว่าเปลี่ยน
ครับ ไม่ ถูกต้อง
release ใหม่เพื่อให้ระยะมันแตกต่างขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ่าก็เป็นอีกเทคนิคที่โอเคเลยนะดีมากเลยนะครับ
ครับเรียกได้ว่าบางทีเนี่ยสมมติเราชิปสมมุตินะ
ครับ
สามสิบหลาเราจะชิปเท่านี้ได้สามสิบหลาพอชิปอีกอย่างอาจจะอยู่ราวสามสิบห้าถึงสี่สิบ
ครับ อ่านึกออก
นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะทำให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยระยะที่ได้เนี่ยเฮ้ยมันมันมันทำให้เรามีตัวเล่นมากขึ้นตัวเลือกมากขึ้นนะครับซึ่งผมเชื่อว่าวิธีนี้มันง่ายมากนะครับ
ครับ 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 โอเค
ถ้าเราฝึกแบบนี้บ่อยๆไว้เอาไว้เอาไว้แก้ปัญหาในบางจุดมันจะ
ครับ
ช่วยได้เยอะเลยครับ
ครับผมก็หวังว่าเอ่อการชิปสองแบบนี้จะช่วยให้นักกอล์ฟเนี่ยกะระยะได้ดีขึ้นนะครับก็ใครที่ชิปดีขึ้นนะกะระยะได้ดีขึ้นก็นึกถึงโปรอาร์มด้วย
ครับ ครับ <laughs>
นะครับผม และนี่เป็นทั้งหมดของช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ